สไตล์ญี่ปุ่นมากๆเลยนะ มันได้ feel ดีเวอร์อะ สวัสดีเพื่อนๆชาวเพจลองดูทุกคนนะคะ วันนี้ปอปอก็พาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาที่ดอยช้างนะคะ มาที่พักสุดไพรเวทบนดอยช้างนะคะ แล้วก็เป็นที่พักใหม่มากๆด้วยเนาะ ชื่อที่พักของเขาจะชื่อว่าณบ้านกลางดอยนะคะ ก็คือจะอยู่กลางดอยกันเลยทีเดียว เขาบอกว่าที่นี่วิวดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้ากันไปข้างในกันเลยดีกว่า ตามปอปอมาเลย โอ้ โห บอกเลยว่าวิวว้าวมากๆนะคะทุกคนเห็นเขาบอกว่าตรงนี้นะคะ จะเป็นที่นั่งทานหมูกระทะ มั่วนะ <laughs> เขาบอกว่ามันจะมีจุดทานหมูกระทะมีระเบียงไม้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเข้ามาก็ เฮ้ยวิวสวยพร้อมกับอันนี้จะเป็น welcome drink ที่เขาวางไว้ให้เรานะคะ คืออยากจะให้ทุกคนเห็นนะว่า พอสังเกตแล้วอ่ะเขาจะเขียนแบบ ป้ายน่ารักน่ารักแบบเนี้ย เป็นณบ้านกลางดอยยินดีต้อนรับค่ะ แล้วก็วาดรูปให้ด้วยนะคะ และอันนี้นะคะก็จะเป็น welcome drink เนาะ อันนี้เขาจะเรียกว่าชาเลือดมังกรนะคะ เป็นชาสูตรใหม่ของที่นี่นะคะ ก็คือมันก็จะเป็นน้ำสีแดงๆเนาะ อันนี้ก็กลิ่นหอมอยู่นะ รสชาติก็จะแบบจืดๆนิดๆเนาะ เขาบอกว่ามันจะช่วยเรื่องความดันเบาหวานอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เมื่อกี้คือก่อนหน้านี้เราจัดคาเฟ่ไปหลายเจ้าก็ต้องดื่มชากันนิดนึง <laughs> จุดตรงนี้นะคะ ถ้าตอนเย็นเนี่ยก็จะเป็นจุดทานอาหารเนาะ ก็นั่งแบบ ชิลๆวิวดีๆแบบนี้นะคะ ถ้าสังเกตแล้วอ่ะ เขาจะแบบว่าติดไฟแบบล้อมรอบเลยทุกคน มันก็จะน่าจะสวยมากตอนกลางคืน เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศห้องนอนเรากันดีกว่า และอันนี้ก็เป็นห้องพักของเรา ซึ่งบอกเลยว่าพอเข้ามาแล้วว่าเขาตกแต่งทุกอย่างได้แบบมินิมอลสไตล์ญี่ปุ่นมากๆเลยนะ มันได้ feel ดีเวอร์อะ อันนี้นะคะจะเป็นโซนเตียงนอนเนาะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้ามองขึ้นไปแล้วจะเป็นจอโปรเจคเตอร์นะคะ คือฉายไปทางผนังแล้วเราก็นอนดู ทีวีดูแบบ Netflix ดู something ก็ได้เนาะ แล้วอยากให้เห็นมุมนี้ มุมนี้จะเป็นมุมแบบสำหรับชงชา ล้างมือทำกับข้าวอะไรเงี้ย ซึ่งเขาจัดทุกอย่างแบบน่ารักน่ารัก แล้วก็จะมีแบบวิธีการใช้ต่างๆให้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีแบบพวกชุดกาแฟให้เราด้วยนะ แล้วอีกหนึ่งอย่างคือตรงนี้คือตู้เย็นนะทุกคน เขาใช้ทุกพื้นที่ได้คุ้มค่าแล้วมันก็น่ารักมาก คือแบบมันเหมือนอารมณ์เราดูแบบ หนังญี่ปุ่นอะที่เขาแบบจัดตกแต่งบ้านแบบสไตล์น่ารักน่ารักในพื้นที่เล็กๆอย่างเงี้ยแบบ อย่างที่บอกไปเนาะเขาจะมีบ่อออนเซ็นนะคะ ก็คือตรงนี้ที่แช่แล้วมองออกไปเป็นวิวสุดยอด จุดวิวตรงนี้อยากจะบอกว่าถ่ายรูปได้กิ๊บเก๋มากๆเชื่อเลย หรือใครจะแบบนั่งจิบชงกาแฟตรงนี้มองออกไปเป็นวิวภูเขา คือเหมือนมาพักและได้คาเฟ่ด้วยอะ <laughs> ได้สตูด้วยหนึ่งหลังอะไรเงี้ยสำหรับถ่ายรูปแบบสวยๆ สไตล์มินิมอลบนดอยช้าง แล้วเป็นบ้านที่ private มาก คือมีแค่เราเท่านั้นเลย คือมันตอบโจทย์เนาะ บางคนแบบอยากมาพักบนดอยที่ได้ feel แบบเงียบสงบแล้วก็ private นะคะ ใครสนใจก็สามารถมาได้ที่นี่นะ ที่ณบ้านกลางดอยนะคะ อยู่ที่ดอยช้างจังหวัดเชียงราย และเดี๋ยววันนี้เนาะตอนเย็นของเราก็จะออกไปนั่งทานอาหารด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดด้านนอกกันอีกทีเนาะไป อร่อย เผ็ดแต่ว่าอร่อยมากเลยอันนี้ บอกเลยว่า อันนี้อิ่มแน่นอน อร่อยมาก มา เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยหมูกระทะ จริงๆมันกินได้ทั้งหมูกระทะแล้วก็ชาบูเนาะ อันนี้ก็จะเป็น gift set ของเขานะคะ คือที่เนี่ยใครมาพักนะ เขาก็จะไม่ได้รวมอาหารเย็นนะคะทุกคน ก็คือ ถ้าใครมาที่นี่และต้องการทานอาหารเย็นก็สามารถเลือกได้เนาะว่าจะทานเป็นขันโตกหรือว่าหมูกระทะนะคะ ชุดขันโตกเนี่ยจะอยู่ที่ 399 ส่วนเซตหมูกระทะที่เยอะแบบนี้จะอยู่ที่ 599 นะคะ ทุกคนก็ถือว่าอิ่มคุ้มนะ คือได้เยอะมาก ห้องนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยจะมาพักที่ณบ้านกลางดอยนะคะ ก็สามารถมาพักกันได้นะ ราคาห้องเนี่ยเขาจะอยู่ที่ 5,900 บาท ซึ่งเขาก็จะมีโปรโมชั่นแต่ละเดือนที่แตกต่างกันไป แต่ว่าตอนนี้นะคะ ถึงเดือนกันยายนนะเขาจะลด 30% จะเหลือ 4,130 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน คือบอกว่ามันได้ทั้งความส่วนตัวเนาะ ได้ทั้งมุมที่มันสวยงาม แล้วก็สั่งอาหารมานั่งกินที่นี่คือเขาแบบ มันมีหลายมุมให้เราได้นั่ง enjoy อะ เรารู้สึกว่ามันก็คุ้มค่านะกับการที่มา คือบางทีอะเราอยากมาพักผ่อนแล้วเราต้องการแบบความเป็น private มากๆอะไรเงี้ย ก็สามารถมากันได้นะคะ ที่ณบ้านกลางดอยที่ดอยช้างนะคะทุกคน วิวดีมาก บรรยากาศดีเวอร์ แล้วห้องก็ดีมากจริงๆนะคะ เราเหลือแช่อ่างออนเซ็นเนาะ เดี๋ยวไว้หลังจากกินข้าวแล้ว หลังจากนี้ไม่รู้ว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้เราจะแช่อ่างกัน เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันดีกว่า <laughs> ตอนนี้ก็กินก่อน คือตอนนี้แบบพระอาทิตย์ก็ตกดินแล้ว แล้วก็มืดมากนะทุกคน แล้วก็ มีความคลับคล้ายคลับคลาว่าฝนจะตกจ้า <laughs> เราจะมาลุ้นกันค่ะว่าเราจะได้เจอทะเลหมอกบ้างหรือไม่ เขาบอกว่าถ้าฝนตกเนี่ยเราก็จะได้เจอทะเลหมอกเนาะ ตอนนี้คือลมเย็นมาก คือเรามาหน้าฝนน่ะ มันค่อนข้างที่จะดีนะ คือฝนก็ไม่ได้ตกหนักมาก ไม่ตกเลย ยังไม่ตกด้วยซ้ำ <laughs> แต่ว่าอากาศมันก็เย็นๆแบบไม่ได้ทรมานเหมือนขนาดหน้าหนาวอะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเคนะคะทุกคน คือตอนนี้น่าจะประมาณสัก 23 องศาได้มั้ง คือมันเย็นมาก <laughs> คือเย็น ลมแรงด้วย เหมือนลมฝนจะมา แล้วก็กินอิ่มแล้ว <laughs> แล้วก็ขอนั่งตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง สัมผัสลมเย็นๆที่ไม่เรียกว่าเย็นนะ เรียกว่าหนาวเลยแหละ <laughs> เขาบอกว่าคืนนี้ฝนน่าจะตกนะคะ คือเมื่อคืนน่ะ เรานอนอีกที่นึงเนาะ ซึ่งมันสว่างมาก แต่ว่าวันนี้ฟ้ามืดมาก แล้วก็ไม่มีดาวเลย <laughs> และตอนนี้ก็คือเงียบสงบมาก เฮ้ยมันช่างเงียบเหลือเกิน <laughs> เพราะฝนน่าจะตกแล้วเรามารอลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะเจอทะเลหมอกหรือไม่ ถ้ามากับปอปอก็คง ไม่แน่ <laughs> ไปดีกว่าบ๊ายบายฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะคืนนี้ กับบรรยากาศดีๆแบบนี้ที่อาจจะไม่เห็นวิวแต่ว่าก็เห็นความสวยงามของที่นี่ ที่ณบ้านกลางดอย สวัสดีเช้านี้ที่สดใส <laughs> ที่ณบ้านกลางดอยนะคะนี่ก็จะเป็นเซตอาหารเช้าของเขาที่เขาจัดเตรียมไว้ให้เนาะมันก็จะมีชุด American breakfast นะคะแบบแฮมเป็นแฮมที่ดีมากนะทุกคนอยากให้ทุกคนได้แบบ เห็น อันแบบ detail เวอร์ อันนี้ แล้วก็เขาก็จะเสิร์ฟข้าวต้มเป็นหม้ออย่างนี้เลยจ้าก็จะอุ่นๆร้อนๆกับน้ำส้มนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะกินข้าวกันก่อนเนาะก่อนที่จะกลับ มากินข้าวกันดีกว่า ถือว่าข้าวต้มรสชาติดีเลย หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเนาะเราก็จะมานั่งดริบกาแฟกันแบบชิลๆก่อนกลับบ้านนะคะ ก็ถ้าใครนะคะกำลังหาที่พักที่ดอยช้างนะคะก็สามารถมากันได้เนาะที่ณบ้านกลางดอยดอยช้างนะคะเขาอาจจะเป็นบ้านเดี่ยวแบบ private มากๆนะคะมีแค่หลังเดียวเท่านั้นเนาะแล้วก็จะมีบ่อน้ำออนเซ็นไว้สำหรับแช่น้ำอุ่นคือน้ำอุ่นจริงๆคือเมื่อคืนอากาศเย็นใช่ไหมแล้วก็เราก็ได้แบบนอนแช่น้ำอุ่นคือมันฟินมากทุกคนมันดีมากแล้วก็ หรือว่าใครจะแช่ยามเช้าแบบอากาศหนาวๆอย่างนี้นะคะแล้วมองออกไปเจอแบบภูเขาที่สวยงามแบบนี้ก็สามารถมากันได้นะคะก็ปกตินะคะห้องพักราคาที่นี่เขาจะอยู่ที่ 5,900 บาทเนาะแต่ว่าเขามีโปรโมชั่นนะคะลด 30% ถึงเดือนกันยานี้เท่านั้นเนาะจะเหลือ 1,000 เอ้ยไม่ใช่ 1,000 จะเหลือ 1,130 บาทนะคะ ทุกคนก็สามารถมากันได้นะคะ คือตอนนี้อากาศฟินเวอร์เวอร์ถึงแม้ว่ามันจะเป็นหน้าฝนแต่ฝนก็ไม่ได้ตกเยอะนะทุกคนคือปอปอมาเนี่ยไม่เจอฝนเลย มันไม่ร้อนนะทุกคนคืออากาศมันเย็นกำลังดีสบายๆก็คือแบบดีมาก ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ ใครจะมาก็มากันได้ที่ณบ้านกลางดอยนะทริปนี้ปอปอก็เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จะไปดริบกาแฟนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ <laughs> ขอกินข้าวก่อน อร่อย แล้วเดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่าปอจะพาทุกคนไปลองดูอะไรกันต่อ ไปกันดีกว่า บ๊ายบาย